สี่ห้าโล
เรียบร้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ ครับเดี๋ยวมุด กินหนัง อุ้ยมุด สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่แพนุสองครับย้ายมาจากฝั่งโน้นนะบอกว่าปลาเข้า เพียบ ดู มาติดตามชมผลงานกันครับ กินแล้วครับท่านผู้ชม
มาแล้วครับ ตัวแรกจะเป็นปลาอะไรมาดูกันทุกคน
ปลาไม่ตักมา
น่าจะเป็นสวายนะครับ ทะเลแพนุสอง มันกินเตี่ยวพี่ คันนี้เตี่ยวปัง นี่ขนมปังแจ็ค อืม ออกออกอย่างเดียวเลย
เกี่ยวคืออะไรวะ
ก็เกี่ยวขนมปังนะพี่ไม่ได้เกี่ยวฟู เจอป่ะพี่นู่นนู่นนู่นบนหลังคาน่ะ
เอ้า รั่วละ จำจำทางกันดิ น้ำจุ่มไปเลย
ตัวแรกก็เหนื่อยแล้ว
อืมไอ้เหี้ยไม่ได้เยอะนาน
ทำไมหายใจแรงยัง
เหนื่อยไงสัตว์ ดูกดทันดิ
ไซส์สี่ห้าโลมีแน่ ถึงปะวะ
สิเดี๋ยวมุดใต้แพ
อุ้ยหาง
เอาใหญ่มาก
ไซส์สิบไหม สิบไหมสี่ห้าโลได้อยู่
นี่ใหญ่ ร้อน เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยตัวแรก
มาครับตัวที่หนึ่ง เพิ่งมาตอนเก้าโมงเองดู เพิ่งมาตอนเก้าโมงตอนนี้ไม่กี่โมงเอง
ติดติด พี่ออกนะ
นี่ครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่หนึ่งก็มาเลยเก้าโมงโอ้โหเป็นไงครับ
ใส่สวยๆหืม
เป็นไงครับได้เยอะ ได้เยอะเป็นไงบ้าง
สุดยอดเหนื่อยมาก
เลยมา ดูครับ ต้องวัดต่อตาพอใจเย็น หมดเลยตา
ลากฉีกมันหน่อย
น้ำเก็บเบ็ดให้เนี่ย มาแล้วครับตัวที่สองตามมาติดติด ตามเก็บเก็บเบ็ดหน่อย
ไม่ได้ลงครบหรอกพี่วันนี้เป็ด
ตัวที่สองตามมาติดติดครับ ทายกันดีกว่ากิโล
ไม่ใหญ่พี่สองสามโลได้
เช้าเลยจ้า
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่สองโล
เนาะเรียบร้อย
ร้อย ตัวที่สอง
มีไซส์อยู่ครับ เรียบร้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ ครับ เบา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  มีไซส์ว่ะตัวเนี้ย ตัวนี้มีไซส์โซ่เลย เอา
ตักปลาเยอะ
<laughs> จากอะไรยัง
ไม่กินอยู่คันเดียวจริงๆเหรอพี่
เออมันจะหมาอยู่คันเดียว โอ้ยออกว่ะ จะสับนะไม่ต้องสับแล้วนะ
พอแล้วพี่ เหนื่อยแล้ว
โอ้โอ้มุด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  วิ่ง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  วิ่งครับวิ่งวิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วิ่งครับวิ่ง ประมาณไซส์สอง <laughs> ไซส์หนึ่งนะครึ่งโล อาจจะเป็นไปได้นะครับ ค่อยๆมา ขอดูตัวหน่อยเร็ว มุดมุดอย่าให้มุดอย่าให้มุด โอ้ยไซส์สวยปะ
ห้าหกได้
อืม อ้าวพี่เอา สวย ขึ้นมาเลยครับ ตัวที่สามของเราวันนี้ เหยื่อป่องเลย
ไอ้สัตว์ปลาไข่ปะเนี่ย
โอ้ยยี่ดู
โอ้ย
ทำไมท้องมันอ้วนจังวะ
ท้องดิ
โอ้ ท้องดิ เป็นไง
แจ๋ว
อ้วนจังวะ เอา
นี่เจอเลยหัวเชื้อ หัวเชื้อ
หัวเชื้อที่ฉี
ไม่ใช่ มาแล้วครับตัวที่สี่ เฮ้ยพอขยับคันปุ๊บกินเลย พี่ฟ้าพี่ฟาร์มถือดิผมมือเปียก
มึงไปเอาแล้ววิ่งมาเลย
ดูใครช้อนนี่ สิบกว่าเลยนะ ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่มาแล้วมาแล้ว
เยอะนะบึกเลยครับ ยังไงล่ะ
เจ็ดโลอ่ะตัวเนี้ย
นี่เราบึกเลยดู
สวย
โอ้ยสวย
อุ้ยขาวโบ๊ะ
มีไฟด้วย ระวังนะมา
เยี่ย ไม่ทะลุด้วยนะพี่
อืมไม่เหนียวพอ
เชี่ยปากโคตรเหนียวอ่ะ
ลองหย่อน ยกดิยกโชว์กล้องดิ
อืม
ตัวที่อะไร
ตัวที่สี่ครับของวันนี้ เอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวรอชมตัวที่ห้าต่อไป
งั้น อยู่ไหม
ย้อนป่าวะพี่
ลองหมุนดิลองหมุนดิ
อยู่อยู่
อยู่เอา
กล้าเบาเว้ยเฮียเสียราคา
เอ้าเยี่ยไม่อยู่ไงเนี่ย
เอา โธ่
หรือว่าย้อนวะ
หัวหลุด
เออ เอ้ยอยู่อยู่ปลาอะไรวะเนี่ย
อยู่ อยู่บามสวิง เฮีย
ไอ้กอก
เป็นหลอกดาว
ไอ้กอก ย้อนใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ย
คันนี้ผิดคันนี้
อ๋อ พี่ปาล์มพี่ปาล์มมาบามถือนี่นะ ไปนู่นมันพันกันมันพันกัน
เอาเรา
ครับพี่แป๊บนึงนะครับ ตัวที่ห้าครับทุกคน
เป็นไง ฮ่า
ตัวที่ห้าตัวที่ห้า
เท่าไหร่ครับ
ไอ้อีกนี่ เดี๋ยวตัดเอา
ให้พี่ฟาร์มแก้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวตัดอันนี้เนี่ยเดี๋ยวตัดอันนี้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวอีกทีแม่งไม่หมดอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวตัดคันนี้เอาหลุดหมดแหละ ว่าแล้วพี่อ่าโอเค พี่ยกขึ้นมาเลยลากขึ้นมาเลยพี่ยกขึ้นมาเลย ตาตัดเลยตัดคันนี้ก่อน คันอื่นไม่ได้ มึงก็ขายเก็บได้ไหมพี่
วนตุบเลยวะ
เช็คให้ดีก็ต้าขอให้ดี อยู่ป่ะ
อยู่
อยู่โป่งมึงเนี่ย
สองคันคู่อ่ะ
ถ่ายแล้วม้วนไม่ถนัดเลย
ของจริงครับสองคันคู่เลย
จะถ่ายคันนี้ไอ้โก้
ไม่มีอะไรทำลายความหิวได้หรอกบอกเลย
ดูพูด
ปลาลากอะงอบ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 เลยอะ
ต่อให้ไซส์ยี่ไซส์สามเนี่ยก็ไม่มีอะไรทำลายความสุขกูได้
ต้าช่างไอ้ไอ้ที่ตัก
เรียบร้อย
ไม่ได้ทีมงานมันพูด
หมุนไม่เป็นเลยสาย เยอะเอาอย่างเดียวเว้ย มาแล้ว
นี่เข้าวินที่ต้า
เฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว โอ้ติดอะไรวะอยู่ตรงนี้เอง
เหมือนเหมือนตอไหม
เออเฮ้ยมันรูดอยู่อ่ะ โอ้โหไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยพาเขาต่อ
แล้วออกโหล
ออกแล้ว ออกแล้ว
ออกโหล
อุ้ย
กูโดดนะมึงไม่ขึ้นนะ
หลุดพอดีไอ้เหี้ย
อืม
หลุดพอดีเลย
โอ้ยโดดพอดีเลย
ดีไม่หลุดนะ
เกือบไป
โอ้ดีนะออกดีกูรอวันเลย
เรียบร้อยตายหนึ่ง
ยี่ตัวนี้ก็สวยว่ะ
ข่าวโบ๊ะอย่างกับมหาลัยรังสิต
ดีปะ ครับมาชมตัวที่แปลกกันนะครับ ตอนนี้โปต้ากำลังเยอะอยู่ครับ
โปต้า
นี่ครับ สายสี่โลได้ครับ
อุ้ยสองตัวไม่ไม่หลุดหรอกติดสองตัวตัวเบ็ดอ่ะ
ไปครับ งัดเลย น่าจะมี ค่อยๆลากมา สวย นะครับในตัวที่แปดขึ้นมาแล้วครับ
ตัวที่แปด
ไปสวยสวยปลาสวยทุกตัวดูดิ
ของวันนี้
ปลาธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยเงี้ยงแหลมเปียบ
สวยมาก ไซส์สวยๆเลย มาแล้วครับตัวที่เก้าตัวที่เก้า
โอ้เบิ่มเลยมา
ไซส์ดีไซส์ดีเตือพี่
อืม
ผัดผัดกันมันเลยเถอะ
ขนาดเบรกผมตึงไปเลย
โอ้ย มาที่หลังดังกว่าคอยดูเหอะตัวใหญ่ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ตกใจหมด
วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ
ต้ามาลอดใต้ไปดิ มันหลุดแล้วนะ
ขึ้นเลยวะพี่
อุ้ย
เรื่อง
อืมยังไงแล้ว
ลากให้ หกเจ็ดโลอะ สวยอยู่ ไปไหนวะเนี่ย เข้าใต้แพ
เข้าใต้ไปแล้ว
ยัง
โอ้ย
เดี๋ยวอีกทีหนึ่งได้ละ
แรงดี
ทำหนึ่งเดี๋ยวผมลากเข้ามาให้เอาโอเค
อืมสวยด้วย ปั๊บ
เหี้ย
ปั๊บเรียบร้อย
ใหญ่วะ
อืมตัวใหญ่ด้วย นี่ตัวใหญ่เนี่ย
ใหญ่รู้เลยวัดตึงเป๊ะ
ดิ อ่ายกดิ
หนักวะ
อาโช
อ่ายกโชว์ดิ
ได้จัด
นี่ก็จับเอามือไว้พักเลยนะ
เอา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 วางไว้ก่อน
เอา เบ็ดสามตัว
ใหญ่วะ
อ่ะ ถ่ายเลย โอ้โหเหี้ย
ใหญ่วะล่ะ
มีแปดเลย
โคตรใหญ่
เขาบอกแล้วว่าวัดไปตึงเป๊ะเลย
ยอด ตัวที่สิบเอ็ด
เป็นไงครับมาเลย ไหลดีด้วย
ตัวนี้ก็ตึงอยู่ ไม่ต่ำกว่าสี่หรอก
แบบบ้านนี้
ตัวที่สิบสิบตัวที่เท่าไหร่นะสิบสิบเอ็ด
ร้านที่ไหน เอ่อ
แยกก่อนถึงประปาวิเศษ
อ๋อเปลี่ยนชื่อแล้ว
อุ้ย
ประปาวิเศษ
ใช่ครับแป๊บนึงพี่เดี๋ยวเอาไป
อะไรพี่
ถ่ายหน้าถ่ายคัน
ใส่หน้าใส่คันคืออะไร
โดนโขกทุกวัน อ่า
เข้าเลยครับ
ปล่อยมันไหล
หัวหัว
เออ ก็หมดแล้วแหละ
สวยอยู่ดี
ขาโบ
สวยจังเลย
บ้าใส่
กินเร็ว
ผมไม่ใหญ่
ผมว่าตะกบ
หมุนไม่เป็นเลยตะโก
มีนะนี่มาไอ้ที่ช้อนอ่ะ กระชังอ่ะ ไม่ใช่แต่ ไม่ต้องแล้วพี่ <laughs> ขาดหลุด
ถ้ามาเช้าไง งั้นหน่อยงัดได้งัดงัด ตัวใหญ่ไง มาได้ป่ะมา
ถอดปานถอยปานถอยนะ
ลงน้ำเลยนะ เหี้ยวิ่งไปไหนเลยวะน่ะ ปิดเบรกก็ไปอีกนั่นน่ะสายใหญ่อยู่
เหี้ยเข้าไปแล้ว
ติดป่ะไม่ติดไม่เป็นไร
ล้างออกมาได้
งัดออกมา
อุ้ยเปียกหมดเลยไอ้เหี้ย
มาออกมานี้ค่อยๆลากมานี้ได้ มันจะมีเชือกมาได้แผล ง่ายๆเออแล้วมันติดไหม
มันจะติดเมื่อเช้า เชือกเข้าไข่แล้วครับพี่ถ้าขึ้นถ้า ถ้าไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้ใหญ่เล่นไป
อืม
ไปไปทีป่ะก่อนนะ ชัวร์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 มีสามตัวนะย้อน ย้อนเฮ้ย
ย้อนดิ
ลากตามใจเลยตรงนี้ โอ้โหด้วยทุกตัวยี่ตัวนี้ก็ไม่เล็กนะเนี่ยยี่
ของเบลเลอร์เลย
มีแปดเอาเอาดิ เราขึ้นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไอ้จ้าเราหัวหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขายกมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวขึ้นเลย
พลิกพลิกเลยหมุนเลยหมุนเลย
หมุนหมุน
พังเลยพังเลยพี่
โอ้ยเหี้ย
โคตรหนักจะเอาขึ้นข้างบนยังไงวะเนี่ย
ตัวดิ
เป็นไง
ชุ่มฉ่ำ
แขกรับเชิญเราเนี่ย แขกรับเชิญมาช่วยครับ
เอากูมายกปลาอีกแล้วแล้วเหมือนกันว่า
เรื่องมีแขกรับเชิญมาช่วย
ตัวเนี่ยหนึ่งสอง
ไม่ต้องนับหรอก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดเอ็ดสิบสองตัว
สิบสองเลยไง
ประมาณนั้นเลยไม่รู้นับ
เลี้ยงให้ด้วยเลยมั้ง
เอา
เอาออกไปเลี้ยงนอกนะ ปิดว่าอะไร
ผลงานวันนี้ครับ
ก็ผลงานวันนี้ครับแพนุสองกะเดียวกะเช้า ก็สิบเอ็ดตัวสิบสองตัวครับสวาย สุดยอด เดี๋ยวเราไว้รอ จะไปที่ไหนอีกเดี๋ยวรอชมครับฝากร้านออโบ Fishing อ่างทองไว้ด้วยครับนี่ครับผลงาน เหยื่อทางร้านมีนะครับสนใจก็เข้ามาที่ร้านได้ครับออบู Fishing อ่างทอง
เลยครับ
ครับผมครับบ๊ายบายเจอกัน